เราเคยเห็นคนที่ยึดมั่นในกฎ จนหมดปัญญาที่จะ แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ในชาตินี้ไหม คนที่เอะอะไรก็อ้างแต่กฎอ้างแต่ระเบียบอ้างแต่ ปริยัติอ้างแต่พุทธวจนะ แต่ไม่เคยลงมือปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ด้วยปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ใช้ชีวิตคาอยู่กับ สิ่งที่เรียกว่า ปริยัติ ใช้อาศัยความรู้ของสัญญาที่มีมากกว่าคนอื่นนั้น มาอวดอ้าง เราไม่เคยลงมือปฏิบัติ แล้วเมื่อเราเนี่ยรู้แต่ปริยัติแต่ไม่เคยปฏิบัติแล้วปฏิเวทนั้น จะปรากฏ ได้ ยังไง สำหรับนักภาวนาอย่างเราเนี่ย การลงมือปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด ปริยัติมีไว้เพื่อเป็นแนวทางในการที่เราเนี่ยจะประพฤติปฏิบัติเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงไม่ใช่การนำมา เป็นสิ่งอวดอ้างเพื่อให้ตนเองนี่เหนือกว่าคนอื่นแต่ไม่เคยลงมือปฏิบัติและไม่เคยรู้จริงแม้กระทั่ง สมาธิก็ยังทำไม่เป็น นักภาวนาลงมือภาวนาครับการภาวนานี่แหละจะทำให้เรานี่พ้นจากทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงสั่งสอนเอาไว้ อย่างแน่นอนอย่าไปบ้าปริยัติให้มาก บ้าในกฎระเบียบจนทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้กลัวแต่ ว่าความรู้ของตัวเอง จะ ผิดเพี้ยนหรือโดนกระทบ ครับผม